ท้ายบัตรประชาชนที่เลขสองครับตำแหน่งจุลจักรนะนะก็ลองดูพิจารณาดูนะครับในเรื่องของบ้านเลขที่นะเพราะว่าพัดแก่ เลข หนึ่งครับเดือนลาภะ แปลว่าการเงินของคุณตกโชค คนที่ลงท้ายบัตรประชาชนด้วยเลขหก นะครับจะมีโชคจากเพื่อนใส่ที่ลงท้ายด้วยเลขห้าในบัตรประชาชนเจ้าเรือนสุภะอยู่ในเรือนลาภะ นะครับแปลว่า คุณจะมีโชค นะฮะสุภะคือสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดวาอารามมีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์ครับ นะครับคนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์ต้องบอกว่าเกณฑ์ชะตาของคุณโดดเด่นมากๆเพราะดาวเลขศูนย์หรือดาวพุธยูเนี่ยครับไปอยู่ในเรือนลาภะนะร่วมกับดาวพฤหัสบดีร่วมกับดาวพระอาทิตย์ฝัน ในเรื่องลางสังหรณ์ช่วงนี้นะครับสามวันเจ็ดวันก่อนที่จะ โชคจะมีท้ายบัตรประชาชนที่เลขสองครับตำแหน่งจุลจักรนะนะก็ลองดูพิจารณาดูนะครับในเรื่องของบ้านเลขที่นะเพราะว่าพัดแก่ เลข หนึ่งครับเดือนลาภะ แปลว่าการเงินของคุณตกโชค คนที่ลงท้ายบัตรประชาชนด้วยเลขหก นะครับจะมีโชคจากเพื่อนใส่ที่ลงท้ายด้วยเลขห้าในบัตรประชาชนเจ้าเรือนสุภะอยู่ในเรือนลาภะ นะครับแปลว่า คุณจะมีโชค นะฮะสุภะคือสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดวาอารามมีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์ครับ นะครับคนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์ต้องบอกว่าเกณฑ์ชะตาของคุณโดดเด่นมากๆเพราะดาวเลขศูนย์หรือดาวพุธยูเนี่ยครับไปอยู่ในเรือนลาภะนะร่วมกับดาวพฤหัสบดีร่วมกับดาวพระอาทิตย์ฝัน ในเรื่องลางสังหรณ์ช่วงนี้นะครับสามวันเจ็ดวันก่อนที่จะ โชคจะมี